อะไรวะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ
คือเอาอย่างนี้สามอันสองร้อยจบ
กับดีเจต้นน้ำ
เออ
เชิญยิ
สามอันสอ้งร้อย
ม วันนี้พามาล้านลากันอีกแล้ว
โอ้ใช่ไหมแม่โอ้สามอันสองร้อย
ยังล้านลาอยู่ที่จังหวัดระนองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ใช่ไหม
หลังจากที่เราได้มาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่เจี๊ยบเบญจพรนะคะในงานเปิดเมืองระนองที่จังหวัดระนองนะคะ
ซื้อหนึ่ง ซื้อสองแถมหนึ่ง เอา พอกันแหละเอา ว่ากันไปว่ากันมา
และวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะในฐานะ
สองแถมหนึ่งครับสองร้อยบาทครับแถมคูปอง cash voucher ของที่ไหน
ลูกหลานจังหวัดระนอง และ ระนองเนี่ยก็เป็นบ้านเกิดของหนูนะคะ ก็จะ
ของระนองบ้านเรา
พาคุณพาเที่ยวพาชมพาเพลินตามสถานที่ต่างๆ
ไม่ใช่ไหม ของ Cambodia เอาคูปองมีสองใบไหมครับเอาคูปองสองใบครับผมให้
และวันนี้ค่ะก็เป็น งานวันสุดท้ายนะคะกับงานเปิดเมืองระนองวันนี้เราจะพบกับ
Cambodia ครับเอาสองชุดให้ Cambodia เข้าไปครับเขาจะกลับบ้านเขาแล้วครับ
น้องบิวกัลยาณีบนเวทีค่ะ
อ่าสองร้อยครับ
เดี๋ยวเรามา สนุกสนานกันกับน้องบิวนะคะเอาเอาเอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับน้องบิวด้วยหลังเวทีนะคะก่อนขึ้นเวทีคุณผู้ชมเดี๋ยวรอน้องบิวมาก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ สองชุดนะครับชุดนี้ชุดหนึ่งและชุดนั้นชุดหนึ่งนะครับ เอาไปเลย ไออย่า
ฝากด้วยนะคะพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะช่อง
ว่าผม น่ารักที่สุดเลยคนไทยเป็นคนที่น่ารักที่สุด
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะลูกลั่นคนละนองนะคะทุกแอปเลยนะคะ
อ่ะไปต่อครับมีของต่างชาติอยู่ไหมครับเอาของต่างชาติให้หมดเลยครับ
ทางช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนะคะสำหรับ ภาพบรรยากาศในงานวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ
หมอนยางพาราครับ
เย่เย่เย่ และแล้วเราก็มาสัมภาษณ์เอ้ย เอ้ยอะไรคะเอ้ยอะไรดีคะ เป็นแมวอะไรวะ ชาจดเอาละค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็อยู่กับน้องบิวนะคะน้องบิว
บิวบิวกัลยาณีมี่ไอหมาค่ะเป็นนาม
มี เป็น
นามสกุลไม่
นี่เราว่าเราชอดเลยนะคะนี่ชอดนักกว่าเราเลื่อยนะคะ นะคะก็ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสพูดคุยกับน้องบิวกัลยาณีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ชาราชินีของภาคใต้ค่ะความกันติ๊งตอง ชอดชอดกับชอดมาเจอกันโอเค
เห็นแล้วพี่น้องเออ
น้องสาว จ้า
ว่า
ว่า
ว่าในคลิปชอตแล้วตัวจริงชอตว่า
ฮะนี่ชมใช่ไหมคะ
ชมค่ะ
จะชมค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่ชม มีคนหลักแอบท้ายนะคะซ่องรอยนะคะแอบ
ค่ะ
หยอกเล่นเอาเลยค่ะน้องบิว
ค่ะ
อ่าก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นที่จังหวัดระนองบ้านเกิดของผีดีเจต้นน้ำนั่นเองนะคะนะน้องบิวนะถ้ามีพงมีเพลงอะไรก็ควักได้นะตอนนี้มีเพลงไม่ลาเซตได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ล่าสุด
เอาล่ะ เพลงอะไรคะเพลงอะไร
เพลงเอ่อเดี่ยวรองขูกับหนุ่ยสุวีนาค่ะก็คือเอาเพลงของพี่บาวีมา cover
อ่า
อ่าเป็นแต่ว่าเป็นเปลี่ยนเป็นแนวผู้หญิงให้กำลังใจผู้ชายและมันนั่นแหละ
นะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถึงอ่าว่าน้องบิวเข้าวงการมาตั้งแต่พอซ้อเท่าเท่าไรคะ
ค่ะ สองห้าสี่เก้าค่ะ
สองห้าสี่เก้านะคะก็ผ่านไปกี่ปีสิบกว่าปีแล้วนะ
ค่ะ ยี่สิบว่าเอ้ย
ยี่สิบว่า
สิบแปดสิบแปดสิบแปดสิบเก้าปี
อ่าสิบแปดสิบเก้าปีเลยนะคะน้องบิวกัลยาณีนะคะก็เศร้าหอยเย้ย
มาร์ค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 ค่ะ
เย้ยเย้ยไหมคะ ว่า เศร้าหอยเย้ยไข่ไข่กาปันปรือ
เลนเอ้ย
ไข่กระแดง
แดงแดงไข่แดง
ไข่หอยใหญ่ไข่แดงสุราษฎร์ธานีบ้านเดียวกับพี่เจี๊ยบเบญจพรเลยนะคะพี่เจี๊ยบเบญจพร
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็ว่าเหลืองใหญ่นี่สู้พี่เจี๊ยบไม่ได้แต่ถ้าเหลืองมิ้นนี่หน่วยสู้ตาย
จ้า อ่า เอาทำฐานนี้ก่อนทำฐานนี้ก่อน ไปกันได้จับมือที่นั้นเดี๋ยวเอาเข้ากันนะที่นั้นชอบเราชอบวันนี้เราชอบมากเลยค่ะก็บอกนะวันนี้ว่าพี่ดีเจต้นน้ำก็ทำทีมนะทำทีมตลกดีเจต้นน้ำวาไรตี้โชว์ซึ่งพี่ก็จะรับงานร้องเพลงเดี๋ยวเชิญน้องบิวไปแจมกันนะคะทำฐานนี้ก่อนแน่
มันจะดีอะคะพี่
ยาดมีโอ้ชอบจริงๆนะเด็กตายว่าเราสุดยอดมากเลยค่ะน้องบิวสวยเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะน้องบิวนะคะอ่ะตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นที่จังหวัดระนองแล้วงานต่อไปจะไปที่ไหนอีกไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อเช้าเหรอคะ
ถ้าต่อเช้า
เออต่อเช้าสิบสิบสามนะสิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยาวเลย
สิบสี่สิบสี่ ค่ะ ยาวเลยเพื่อ
นะอยู่บ้านสักผ้า
นานแล้วหาแล้วอย่าอย่าไปตามอย่าไปตาม จะพูดที่จะพูดที่
จับมือเราจับมือ
ชอบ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 ค่ะชอบชอบบาบาเหมือนกันชอบเหมือนกันนะฮะ
อ่า ค่ะ
น้องบิวนะคะก็ก็ฝากผลงานไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะช่วงนี้นะคะได้มีโอกาสได้มาเล่นที่จังหวัดระนองนะคะได้ไปเที่ยวในในมังก่อนจะฝากผลงานไว้ไปเที่ยวในมังเลยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เออถ้ามาละน้องก็ต้องไปแช่น้ำร้อน
แชร์เลยแชร์เลย
แต่ว่ามาทีที่แล้วมันคือแช่ลงไปแช่ก้อนแล้วถึงมาร้องเพลง
แล้วแล้วเปื่อยไหมคะเปื่อย
เม็ดแรง
เปื่อยเอามาเม็ดแรงเลย
เม็ดแรงก็เลย
ยังยังไม่เปื่อยใช่ไหม
ก็เลยว่าวันนี้รองก้อนแล้วถึงก็แช่ต่อเช้า
จ้า คอยแชร์อ๋อลองก่อนคอยแชร์ต่อเช้า
อ่าแต่ว่าแช่สองวันเปื่อยแน่นอน
เอ๊ นี่อ่ากะเที่ยวแล้วน้อง
เอ่อต่อคำนะคะก็หน้าตีไป
ก็
เอ่อยังนึกไม่ออก
ยังนึกไม่ออกที่โอเค
เพราะว่ามันถูกร้านมันดีหมดเลย ก็ไปจะไปกินเออแมงกะพรุนพัดน้ำมันห้อย
นี่ โอ้
อ่าปลาเตาซีเอ่อรัดอะไรคะ รัดพริก
โอ
อ่าหนึ่ง้เต้าเจี้ยว
สุดยอด
เอ่อปลากระพงข้าวเผา
ค่ะอ่า
อ่าอุ้ย มาเนี่ยนะอาหารทะเลปะนี้เลยสุดยอด
กากาฝากน้องบิวนะคะติดตามผลงานพี่กันนะคะ
ค่ะ
มาทุกช่องทางเหมือนกันทาง
ค่ะ
ช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มโอเคมาพี่ทำทีมตลกของตัวเองนะคะก็รับงานร้องเพลงแล้วก็มีเล่นตลกโชว์ด้วยนะคะก็เชิญศิลปินในวงการเรานี่แหละวงการบันเทิงมาแจมก็อันสลับน้องบิวมั่งคนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยพี่
อ่า ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจี๊ยบมั่งแต่หลักๆก็จะเป็นพี่เจี๊ยบ
เอาไปเจี๊ยบอย่างยั่ว
นะ จ้าพี่เจี๊ยบยังห้อยเยอะอยู่ที่สุดละ
ยั่วอย่างยั่ว
ยังยังอยู่ที่เมืองเอ้ย
วันก้อนเขาลือกันว่าตายเลยว่ะ
นานนานพี่เจี๊ยบแหละอยู่นะคะติดตามนะคะพี่เจี๊ยบ
ล่าสุดก็ไปเป็นนางยักษ์แล้วเหรอ
ก็เป็นนางยักษ์แล้ว
ด้วยว่าตั้งแต่ร้องเพลงมานะเพลงเนี้ยแกแต่งตัวแล้วแกรู้สึกว่าเหมือนเหมือนไม่ได้แต่งเลย
อ่า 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 เมื่อไรแทงเลย
เหมือนตัวจริงนะ
เมื่อตัวจริงนะคะ
ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวจะมีการ cover กันฮะ
เอาได้
นี่เรากัดกันเลยเรากัดกันด้วยนะ
ฮะ
เรากัดกันด้วยเลยนะเรากัดกันด้วยเลยนะสุดที่มาพี่เจี๊ยบแหละอยู่ตอนนี้ โอเคนะคะก็สุดท้ายนี้ก็ให้น้องบิวฝากผลงานอะไรกันค่ะอ่า
ค่ะ ก็สำหรับบิวเองนะคะถ้าใครอยากติดตามก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้ปกตินะคะแล้วก็ฝากผลงานเพลงไม่ที่จะออกครับนุ้ยสุวินาค่าเบียดนะคะเป็นเพลง
ค่ะค่ะ
cover ถ้าเกิดชอบอะไรแบบไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับผมโอเคน้องบิวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะพี่นาขอบคุณค่ะ
มีโอกาสเจอกันนะคะเราจะไปรำเนียมกันนะ ชอบอ่ะชอบชอบชอบ ชอบค่ะคนชอบชอบชอบมากเลยนะ ฝากติดตามผลงานของน้องบิวด้วยกันละกันนะคะอย่าลืมช่องสีฟ้าสี
สามเจ็ดสิบเอ็ดสามแปด
เอ๊ะ หัวเราะอยู่น้องบิวไอ้ชอบอ่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำติดตาม ช่องห้องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มไปเรื่อยๆนะคะเวลาพี่น้องเครียดนะคะพี่น้องจะได้เครียดนักกว่าเดิม
เหนื่อยพี่น้องเออเหนื่อย ตื่นมาเลยชงหนุ่ยว่าอย่าไปเลยชงไงตื่นเหนื่อย
โอเค
ว่าเอ๊ะถึงกันว่าเหี่ยวแตกวันนี้ทั้งวันนะ
ชอดกันทั้งเพลงครับพี่น้องครับโอเคแล้วเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะพี่น้องโอเควัสดีครับ
อ่าเลย สวัสดีค่ะ
เอาตั้งตะกี้ตั้งตะกี้กันยมไอ้เนี่ยไอ้เบยเบ ไปเลยค่ะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ